فراتر از موضوعات دو جانبه، رایزنی و مشورت با مقام‌های تایلند در مورد موضوعات مختلف بین المللی از جمله دستور کارهای دیگه من در این سفر است.
แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็จะมีในเรื่องอื่นๆอีกที่ทางตัวของข้าพเจ้าเองนะครับที่จะได้พบปะพูดคุยกับเจ้าที่ระดับสูงของประเทศไทยนะครับก็ยังมีอีกหลายเรื่องราวที่จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ตกลง ในเรื่องความร่วมมือของระหว่างทั้งสองประเทศเป็นลำดับต่อไปครับ
از جمله این موضوعات نسل کشی و جنایت جنگی در غزه است.
เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะต้องหารือกันนะครับนั่นคือเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของพี่น้องชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา
مردم دنیا امروز شاهد هستند که فلسطینی ها به عنوان صاحبان اصلی سرزمین فلسطین فقط به خاطر اینکه بتونن به حقوق اولیه خودشون دستیابی پیدا بکنن، باید با تانک ها، هواپیماها و پیشرفته ترین سلاح‌هایی که در اختیار رژیم صهیونیستی است بجنگند.
แล้วก็ ประชาชนทั่วโลกนะครับทุกๆประชาชาติก็ได้ทราบกันดีว่าสิทธิอันชอบธรรมนั้นอยู่ที่ประชาชนชาวปาเลสไตน์นะครับ พวกเราทราบกันดีว่าชาวปาเลสไตน์นั้นคือเจ้าของบ้านที่แท้จริง แต่ในส่วนของ ระบอบ การปกครองอิสราเอลนั้นได้ทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วก็ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในด้านสงครามเพื่อทำลายล้าง ประชาชนปาเลสไตน์ครับ
در حالی که در دیگر نقاط جهان مردم برای اینکه به حق خودشون دست پیدا بکنن از ابزار صندوق رأی استفاده می‌کنن، ولی اشغالگران صهیونیست به گونه‌ای برخورد کردند با مردم فلسطین که هیچ راهی در مقابل مردم فلسطین جز مقاومت در برابر اشغالگری وجود نداره.
ประเทศอื่นๆที่ต้องการที่จะเรียกร้องสิทธิของตนเองก็จะออกมาใช้สิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง แต่ในทางกลับกัน พี่น้องชาวปาเลสไตน์ ไม่ได้รับสิทธิ์อันชอบธรรมตรงนั้น ระบอบอิสราเอลเองก็ต้องการที่จะทำลายล้างระบอบความยุติธรรมไม่อยากที่จะให้พี่น้องปาเลสไตน์นั้นได้รับสิทธิอันชอบธรรมคือสิทธิแรกของประชาชนปาเลสไตน์โดยการที่เขาใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีไม่ว่าจะเป็น
اون چیزی که این روزها ما در غزه شاهد هستیم یک جنگ.